นอนได้
อ๋อไอ้นนท์
พี่สุนน่ะพี่สุนซื้ออีกแล้ว
ลูกพี่ ลูกพี่อย่าไปแจกกล้วยให้เขานะ โดนนะบอกไว้ก่อน เดินทางปลอดภัยครับ ยินดีด้วยครับรถใหม่
นะ
นะครับเสียงถูกใจไหม <laughs> เสียงจะขัดใจหน่อยใช่ป่ะ
เสียงเงียบเสียงเงียบเอาอย่างนี้เขาไม่เปลี่ยนท่อป่ะ
เดี๋ยวสถานีต่อไปหาดไร่ลาดครับ ซาเวีย